จริงจิ๊บไม่รับงานเลยจิ๊บเครียดมากความสนุกที่เราเคยเป็นสายปาร์ตี้เราก็งดทุกอย่างจิ๊บอะดูไม่ใช่คนท้องดูเป็นคนอ้วนโอ้
เครียดตั้งแต่ ค่ะ หาย เออ เอาแล้ว
<laughs> ปิดไม่ได้แล้ว
เออ เออ
ใช่ใช่
อ๋อเป็นสร้อยข้อมือเพชร
ใช่ ใช่ จริงจิ๊บไม่รับงานเลยจิ๊บเครียดมากจิ๊บต้องแบบ
เครียดตั้งแต่ ค่ะ เตรียมตัวอืม
จิ๊บต้องเตรียมตัวคือฝากไข่มันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วปีที่แล้วปีหนึ่งจิ๊บภายในปีเดียวจิ๊บฝากไปสามรอบอะคือทำ
ค่ะ ค่ะ
easy แบบฝากไปสามรอบแล้วจิ๊บก็เครียดมาก
เครียดอืม
คือความสนุกที่เราเคยเป็นสายปาร์ตี้เราก็งดทุกอย่างเราก็ตึงตึงแบบนอนตรงเวลากินวิตามินโดบยาจีนทุกทำทุกอย่างเพื่อแบบ
หายหมดเลยค่ะ อืม อืม ให้มาปรากฏว่าไม่มา
ตั้งใจมากๆแล้วมันเครียดแล้วพอแบบฝังแล้วหลุดเราก็คือแบบเหมือนกับปลดล็อกว่า
ค่ะ
เออชิลไปเลยดีกว่ามัน
อ่า
hurt สุดๆไปเลยอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็เลยแบบปล่อยใจ joy ปล่อยใจชิลพอปล่อยชิลเดือนเดียวเท่านั้น
เออ มาเลย
เขาก็มาเลย
อันนี้คือเราตั้งใจให้คลอดปีมังกรใช่ไหมเราถึงกับปีที่แล้วเราถึงได้พยายามเต็มที่
เออ
<laughs> คือ คือด้วยวัยดีกว่าคือเราไม่ได้ตั้งใจให้เขาเกิดต้องปีมังกรอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคือเราแค่ด้วยอายุจิ๊บด้วยพอลองคำนวณแล้ว
อืม อืม
<laughs> มันมันก็
มากไปกว่านี้ไม่น่าจะไหวอะไรเงี้ยเออ
มันน่าจะท้องแบบอายุแบบเยอะมากๆไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบด้วยคำนวณอายุแล้วก็
อ่า
หลายอย่างที่มันถูกบีบเข้ามาว่าให้มันต้องเร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าก็เซอร์ไพรส์ว่าแบบเฮ้ยธรรมชาติก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็
เห็นบอก
อืม
ดีใจ
คุณสามีเปย์มาก ภรรยาอยากได้อะไรทองนี้คือแบบได้หมด
ก็ คือเขาก็ เขาก็เรียกได้ว่าอะไรดีอะคือจิ๊บโชคดีดีกว่า
เออ
<laughs> คุณสามีก็รักค่ะก็คือตื่นเต้นเหมือนกันเลยว่าแบบเอ้ยแบบมาแล้วแบบ baby อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คืออยากแพ้มากเลยเพราะว่าตอนเนี้ยมันมีปัญหาว่าจิ๊บอะดูไม่ใช่คนท้องดูเป็นคนอ้วน
เฮ้ย เออ
<laughs> พี่ๆไม่เจอจิ๊บมานานพี่ๆยังงงเลยว่านี่จิ๊บนี่จิ๊บจริงๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยจิ๊บก็สงสัยเหมือนกันคือ
อ่า
อยากแพ้ท้องเหมือนกันจะได้น้ำหนักลงแต่บังเอิญลูกรักไปหน่อยอะค่ะลูกรักลูกก็เลยไม่ให้แม่แพ้อะไรเลยแบบ
ก็เลย ลูกก็เลยกินอย่างเดียว
แข็งแรงมากค่ะสู้หมดหิวอย่างเดียวค่ะที่เกิดขึ้นหิวแล้วนอนค่ะ
เออ อ่า
อย่างตรุษจีนก็ให้ของชิ้นใหญ่เลย
อุ๊ยรู้ได้ไง
<laughs> ฝั่งนี้บอกมา
ตรุษจีนก็ใช่ก็มีแต่เอียให้ค่ะใช
เออมูลค่าเท่าไหร่คะพี่จิ๊บค่ะเออ
่ โอ
มูลค่าฉ่ำใจเราไหมคะ
้ ก็เป็นอะไรที่เราเล็งเอาไว้แล้วเราชอบเขาก็แบบเออให้ให้เป็นแบบของขวัญตรุษจีนแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นแบบเออเราเหนื่อยมาทั้งปีแล้วเราก็ทำมาแบบทั้งปีอะไรเงี้ยที่แบบสู้อะไรเงี้ยหลายๆอย่างเขาก็เห็นแหละเขาก็แบบเออแบบเหมือนกับ
เออ อ่า อ่าซึ่งมันก็คืออันนี้เหรอคะที่ใส่มาเหรอคะ
อืมให้เรามีความสุข โอ้
เอาแล้ว
ปิดไม่ได้แล้ว
เออ เออ
ใช่ใช่
อ๋อเป็นสร้อยข้อมือเพชร
ใช่ ใช่ เขาก็ให้มาค่ะ
แสบตามาก
เออแสบตามากเออ
แสบตา อันนี้เลือกอันนี้เลือกเองหรือว่าเขาเป็นคนเลือกมาให้เราเลยคะ
เออ
เราจริงๆเราชอบอยู่แล้วแต่คือเราก็แบบเออเหมือนกับว่าเออไม่เป็นความจำเป็นต้องมีหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเหมือนกับตรุษจีนพอดีเขาก็เลยแบบเออก็
ก็ ค่ะ
เป็นของขวัญตรุษจีนให้กับ
โอเค
คุณแม่แล้วโชคดีว่าแบบเหมือนกับว่าแบบมีเบบีอยู่ด้วยก็เลยบอกว่าเออเนี่ยก็เป็นของขวัญให้ด้วย
สองเด้ง เขาเขาให้มากี่เส้นคะเนี่ยหลายหลายเส้นเขาให้กี่เส้นกี่กี่อันคะ
ค่ะ เขาให้เส้นเดียวค่ะที่เหลือคือเติมค่ะ
โอเค เพราะว่าให้
ชื่อมียังครับชื่อ
<laughs> ชื่อ ชื่อเนี่ยคือ
ทะเลาะกันยัง
คือชื่อเนี่ยคือ
ขอเพศก่อน
เพศเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกค่ะแต่ว่าเออใช่เพราะว่ามีมีประมูลหลายแก๊งอยู่
อ่า อ๋อเดี๋ยวอาจจะ บอกเอง อ๋
อ๋อ
ค่ะเดี๋ยวใช่
อโอเค
ขอเวลานิดนึงค่ะ
โอเค
แต่
เพื่อนเพื่อนลงเดิมพันกันเอาไว้เยอะมันมีมันมีเดิมพันกันนิดหน่อย
ไม่แต่อย่างเรื่องชื่ออย่างเงี้ยเขาแบบจะมีทะเลาะกันแบบสามีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะคือสามีจิ๊บตามใจจิ๊บมากๆคือโชคดีมากว่าจิ๊บจะให้ชื่ออะไรก็ตามนั้นเลยคือเขาแบบเหมือนกับเขาให้อิสระเลยในการที่จะแบบโอเคอยากชื่อนี้ก็ชื่อ
โอ้โห อ่าฮะ
อ่า
นี้อยากจะอะไรอย่างเงี้ยก็คือตามนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝั่งฝั่งพี่แมนตั้งไหมคะชื่อ
ชื่อแต่นี่ไม่ได้ชื่อทางการนะชื่อที่จิ๊บเรียกตอนนี้ไม่ใช่เรียกเรียก
เออ
ชื่อเล่น
ชื่อชื่อทางการเป็นชื่อที่ให้รู้ว่ามีเขาอยู่ใช่ใช่คือตอนนี้คือโรคต่างๆที่เคยเป็นอะ
ค่ะ อ๋อ
อืม
ไม่เป็นแล้วเพราะว่า กินเยอะขึ้นเยอะมากแล้วก็แล้วก็คือตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่าจิ๊บต้องตรวจสุขภาพแบบไหนจะตรวจวิตามินไหนจะต้องตรวจกินโดบกินอะไรอย่างเงี้ยคือเยอะมากปีหนึ่งที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงในตัวจิ๊บเยอะมากไหนจะเรื่องของการนอนการรักษาสุขภาพการกินทุกอย่างคือแบบคือคุณสามีเขามีความเป็นระเบียบวินัยแล้วเขาก็มีความแบบใส่ใจสุขภาพเรื่องนี้อยู่สูงมากเขาก็เขาก็สนับสนุนแล้วเขาก็ support ให้เรา เดินไปด้วยกันแบบนั้นด้วยค่ะ
พอหลังจากนี้วิถีชีวิตการเป็นอยู่ต้องแบบ ซีเรียสขึ้นไหมคะพอแบบจะมีลูกแล้ว
ใช่ ก็ซีเรียสซีเรียสขึ้นเยอะเลยค่ะเดี๋ยวนี้ก็นอนเป็นเวลาแบบนอนสี่ทุ่มอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแล้วก็กินอะไรอย่างเงี้ยอาหารที่แบบ healthy มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือปีที่แล้วอะคือแบบจริงๆอยากทำงานแต่ว่าสภาพสติสตางค์และจิตใจมัน
ไม่รับเลย
อ๋อไม่ได
ไม่พร้อมจ้ริงๆเพราะว่า มันก็คือการกระตุ้นฮอร์โมนเนาะฝากไข่มันสวิงมากอันนั้นหนักมากจริงๆก็ไม่พร้อมทำงานแต่ว่าตอนนี้ก็คือต่อให้มี baby หรืออะไรก็ยังรับได้ยังรักในวงการบันเทิงรักการเจอผู้คน
ก็รับได้ ยังไงคะ เออ
อยากเจอสังคมค่ะ ไม่แต่งแล้วนั่นน่ะแหละประกาศพอแล้ว
ไม่ได้จัดงาน แค่นั้นเลย
พอแล้วเหนื่อยขี้เกียจจัดงานแล้ว
ดี เปลือง
เปลือง
ไม่ได้เกี่ยวกับเปลืองหรอกแต่ว่า
เอาสินสอดมาไว้กับเรา
เออ
แต่ว่ามันเหมือนกับ พอ
อ่ะ
พออายุเยอะขึ้นเพื่อนก็เริ่มติดนู่นติดนี่กันก็เลยเออเออชิว
อ่าอ่าเข้าใจ
พี่จิ๊บอันอันนี้คือไม่ไม่ได้มีพิธีแต่ว่าจดทะเบียนไหม
มี
จดเรียบร้อย
มันมีประกาศครั้งหนึ่งใช่ป่ะ
ไม่ได้มีพิธีป่ะไม่ได้มีพิธีแค่แค่แค่ประกาศ
แค่เป่าประกาศแค่นั้นเองว่าแบบไปขอ
ประกาศ
ให้ฟัง
แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มีไม่มีงานแต่งใช่
แต่ว่าแค่ขอแต่งงานแต่ว่าไม่ได้จัดงานอะไรเงี้ย
ปาร์ตี้เล็กๆกับเขา
แต่ถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่
ครั้งนั้น
นักธุรกิจ
ขอให้ใช้คำว่าหนุ่มนักธุรกิจนะคะ
ไม่เอาไฮโซใช่ไหมหนุ่มนักธุรกิจ
ขอให้เขียนว่า หนุ่มนักธุรกิจพอนะคะ
ธุรกิจหนุ่มตา
เราอยู่กันแบบเราอยู่กันแบบพอประมาณเราไม่ได้แบบเป็นไฮโซไฮโซไฮโซเป็นนักธุรกิจเฉยๆ
ได้จ้า ได้จ้า โอเคจ้า
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยค่ะ